สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาวหมื่นกราฟของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้น UREKA นะครับ เป็นตัวที่ 2 นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ต้องบอกว่า UREKA เป็นหุ้นตัวเล็กเนาะ หุ้นต่ำบาทนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เลือกมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พร้อมกับแผนเทรดนะครับ ตัว UREKA ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นขอเข้าในส่วนของตัว Fundamental มันนิดนึงนะครับ ลักษณะธุรกิจนะครับของ UREKA ก็คือดำเนินธุรกิจด้านการลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงนะครับ โดยธุรกิจหลักในปัจจุบันก็คือประกอบด้วยธุรกิจผลิตน้ำนะครับแล้วก็ธุรกิจผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ในส่วนของ performance ที่มองว่าค่อนข้างโอเคนะครับก็คือ ราคาเนี่ยถ้าเกิดเซตเป็น 5 วัน 20 วัน 60 วัน แล้วก็ 120 วันตรงนี้ก็บวกขึ้นมาได้นะครับ ก็บวกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ Y to date ก็ยังอยู่ที่ลบ 1% กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าใน performance ค่อนข้างโอเคนะครับในปีนี้เนาะของตัว UREKA นะครับ แล้วก็ฝั่งของPrice per book นะครับ ก็ปี 67 นะครับ อยู่ที่ 0.72 นะครับ ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ ส่วนตัว PE อยู่ที่ 21.37 เท่านะครับ เทียบกับปีก่อนอยู่ที่ 18.88 เท่าก็ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ส่วนตัวงบนะครับกำไรขาดทุนนะครับ ตัวรายได้นะครับ รายได้รวมของตัว UREKA เนี่ยปี 67 นะครับ 9 เดือนอยู่ที่ 200 ล้านนะครับ แล้วก็ 9 เดือนปี 6 อยู่ที่ 262 ล้านนะครับ เป็นผลมาจาก ในส่วน part ของตัว พลาสติกรีไซเคิลนะครับ เม็ดพลาสติกตรงนี้ก็ drop ลงมานะครับแล้วก็ในส่วนของกำไรนะครับกำไร EPS กำไรต่อหุ้นก็คือปี 67 อยู่ 9 เดือนอยู่ที่ 0.02 นะครับ แล้วก็ ปี 6 อยู่ที่ 0.03 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะค่อนข้างอิงในส่วนของตัวผลิตเม็ดพลาสติกก็จะอิงกับตัวราคาน้ำมันนะครับ ซึ่งที่มองว่าการคลี่คลายลงของตัว สงครามของรัสเซียกับยูเครนก็ น่าจะเพลาๆลงนะครับ ก็เป็นผลให้ตัวราคาน้ำมันน่าจะอยู่ในระดับทรงๆ หรือปรับตัวต่ำลงนะครับ ก็น่าจะเป็นผลให้งบตัว UREKA เนี่ยปรับตัวขึ้นได้นะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้ต้องไปเช็ค กันดีๆนะครับ ไปเช็คกันดีๆว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตรงนี้ที่มาพูดถึงฝั่งของด้านตัวเทคนิคนะครับที่มันน่าสนใจ เพราะอย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูชาร์ต weekly นะครับ weekly จะเห็นว่า ตัว UREKA ตรงนี้มันทำตัว Technical Breakout ขึ้นมาเนาะในกรอบตรงนี้นะครับในกรอบตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ประกอบกับ จะเห็นว่าโซนที่ เป็นโซนต่ำสุดของตัว UREKA เนี่ยที่ให้ดูนะครับอันนี้ ในชาร์ต week เนาะในชาร์ต time frame week นะครับจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะครับที่เป็นจุดต่ำสุดนะครับกับบริเวณตรงนี้นะครับที่เป็นจุดต่ำสุดตรงนี้อยู่บริเวณเดียวกันนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันไม่หลุด low ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เกิดการ rebound ขึ้นในชาร์ตสัปดาห์นะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ชาร์ต day นะครับ เดี๋ยวที่ลบตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวลบวงกลมตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่chart day นะครับ คราวนี้เราเห็นว่า time frame week เนี่ยมันมีการ break out ขึ้นใช่ไหมครับ มีการ break out แนวโน้มขาลงขึ้นนะครับ แล้วก็ time frame day ตอนนี้เริ่มสร้างโครงสร้างในเทรนขาขึ้น แต่ว่า slope ยังต่ำอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะ sideway up นะครับ คราวนี้การเคลื่อนตัวของตัว UREKA ถ้าเกิดเรามองในกรอบนี้นะครับ โอกาสที่เป็นไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปแนวโน้มตรงเส้น Fibo ที่ 0.64 ถึง 0.69 นะครับ แล้วก็จะได้แรงส่งจากการที่ราคาสามารถ break out 60 ได้นะ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับ UREKA ถ้าเกิดมันไล่นะครับ ถ้าเกิดราคาผ่าน 60 เนี่ย โอกาสที่เราจะ follow buy ตาม แล้วก็ไปออกแถว 64 กับ 69 เนี่ย 0.64 กับ 0.69 นะที่มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับอันนี้ในลักษณะที่ตลาดดีแล้ว UREKA ไล่ต่อนะครับ สามารถยืน 60 ได้ถือว่าน่าวัดนะครับ follow buy ตามนะครับ แล้วก็ไปดูตัว <coughs> target zone 0.64 ถึง 0.69 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันดีหน่อยก็จะขึ้นไปได้ 73 ถึง 77 โซนแถวๆนี้นะครับ ตัว UREKA คราวนี้อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดราคาเนี่ยมันยังไม่ยืน 60 นะครับ ถ้าเกิดราคายังไม่สามารถผ่าน 60 ได้ตัวนี้ที่มองว่า UREKA เนี่ยก็สามารถรอย่อได้นะครับ อาจจะขึ้นมา test ตรงแถวๆนี้นะครับ 60 ไม่ยืนนะครับ จุดที่เก็บจะอยู่โซนนี้นะครับโซน 0.55 เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ เราค่อยเบรกขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว UREKA ก็มีโอกาสที่จะมาถ้าสมมติไม่ผ่าน 60 นะ ก็มีโอกาสอีกช็อตหนึ่งที่รอมาเก็บตรง 50 นะครับ แล้วก็เล่น rebound ขึ้นไปโซนสูงกว่า 55 นะครับ จุดขายมันจะอยู่ตรงโซนแถวๆ55 ถึง 60 นะครับ ถ้าเกิดเรามารับราคา 50 ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการย่อตัวลงมานะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็rebound ขึ้นตรงนี้นะครับแต่คราวนี้ <coughs> ตอนนี้เราได้ 2 แผนแล้วเนาะ1คือราคานะครับ มันทำการ break out ขึ้นนะครับ เวลาเทรดนะ ต้องดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดราคามัน break out ขึ้นและยืน 60 ได้นะครับ ตรงนี้ follow buy ตามนะครับ แล้วก็ออก 64 กับ 69 นะครับ ซึ่งแผนนี้นะครับ ถ้าเกิดมันยืน 60 ได้ แผนนี้จะมี SL ตรง 55 นะครับ 0.55 เนาะ ถ้าเกิดราคาต่ำกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการรอนะครับ เป็นลักษณะของการรอ UREKA ไม่ผ่าน 60 นะครับ เรามาเก็บตรง 55 กับ 50 เนี่ย พยายามเอเวอเรสให้ได้ก้อนนี้นะครับ ให้ได้ก้อนนี้ แล้วก็ราคาหลุด 47 ตรงนี้เราค่อย SL ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว risk and reward ratio กันหน่อยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเก็บ 60 นะครับ เราเก็บราคามายืน 60 เนี่ย เราไปออกตรงโซนแถวๆ66 เนี่ย จะได้ประมาณ 6% 6% นะครับไป 69 ไปออก 69 อยู่ 10 จะได้ตัว return ประมาณ 16% นะครับ 73 จะอยู่ที่ 22% แล้วก็ 77 จะอยู่ที่ 28% นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดเราเข้าไป 60 แล้วราคามันหลุดนะครับ เรามา cut loss ที่ระดับราคาต่ำกว่า 55 ตัวนี้ก็จะลบประมาณ 7%นะครับ ซึ่งที่มองว่าค่อนข้างโอเคนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นแผน 2 นะครับ UREKA ไม่ผ่าน 60 เนี่ย เรามาเก็บสมมติว่าเรามาเก็บ average นะครับ average ตรงนี้นะครับ average 50 กับ 55 นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ มาขายตรงโซนแถวๆประมาณ 57 เนี่ยได้ประมาณ 8%นะครับ ขายตรง 60 ได้ 14% ขายตรง 64 ได้ 20%นะครับ แล้วก็ SL ต่ำกว่า 47 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 11%นะครับ เพราะฉะนั้นในฝั่งของ Risk and Reward Ratio ก็จะอยู่ประมาณ1ต่อ2 1ต่อ3นะครับ ถึง 1 ต่อ 4 นะครับ แล้วแต่ว่าตัว UREKA เนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งที่มองว่าในทางเทคนิคค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ยังพอลุ้นได้นะครับสำหรับตัว UREKA นะครับ ก็เป็นตัวที่ 2 ประจำวันนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับคอมเมนต์มาหน่อยละกันดูจะได้รู้ว่า คอนเทนต์ที่ทำหรือการวิเคราะห์ลักษณะแบบนี้มันโอเคหรือเปล่านะครับ มันพอฟังรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ทิวทำเป็นรูปกับตัวเทคเนาะ บางคนเขาก็ อาจจะเข้าใจบ้างนะครับ หรือไม่เข้าใจบ้างทิวเลยพยายามทำเป็นคลิปเพื่อที่จะได้อธิบายให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ใช้เวลาทำพอสมควรเหมือนกันนะ เพื่อที่จะให้เทรดเดอร์ทุกท่านเนี่ย ได้ลองนะครับนำแผนเทรดตรงนี้ไปใช้ประกอบกับการเทรดของแต่ละท่านดูนะ เพื่อที่จะหาโอกาสนะครับในการสร้างกำไรให้กับพอร์ตตัวเองเนาะโอเค ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ